ลูกงดมื้อดึกควรเริ่มฝึกที่อายุเท่าไหร่ดี และควรที่จะฝึกอย่างไรบ้างสำหรับการเลิกมื้อดึกของเด็กนะคะ แนะนำว่าคุณแม่เนี่ยสามารถฝึกได้ตั้งแต่ลูกอายุสี่เดือนขึ้นไป หากลองฝึกแล้วสี่เดือนไม่สำเร็จ คุณแม่ไม่ใจแข็งพอลูกร้องไห้งอแงยังขอกินนมอยู่ แนะนำว่าควรจะไม่เกินหกเดือน อาจจะลองฝึกอีกทีก็คือลูกอายุหกเดือน แต่หกเดือนนี่สำคัญที่สุดนะคะ คุณแม่ต้องใจแข็งนะคะ จะต้องอดทน เพื่อที่ลูกจะให้งดมื้อดึกให้ได้ในช่วงลูกอายุหกเดือน เพราะหากลูกโตกว่านี้อายุมากขึ้นกว่านี้ การงดมื้อดึกเป็นสิ่งที่ยากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งโตขึ้น ยากขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการงดมื้อดึกสำคัญมากๆเลยนะคะ คุณแม่ต้องให้ลูกกินข้าวถ้าหกเดือนไปแล้วนะกินข้าวหรืออาหารเสริมนะคะ ให้อิ่มให้พอดีนะ แล้วก็ปริมาณนมก็ต้องให้เพียงพอกับความต้องการของลูกในช่วงกลางวัน หรือว่าในช่วงก่อนนอน ถ้าในช่วงก่อนนอนเขาปลุกเขาตื่นขึ้นมานะคะ งอแงอยากกินหรือเปล่าหรือไม่อยากกินเห็นร้องไห้ คุณแม่ก็ห้ามให้นมลูกเด็ดขาดนะ ห้ามเปิดไฟนะคะ ห้ามอุ้มลูกขึ้นมา อ่า ให้ตบก้นเบาๆนะ ตบหลังเบาๆ เพื่อกล่อมให้เขานอน อย่าเพิ่งเปิดไฟห้ามที่สุดคืออย่าเอานมให้ลูกเลยเด็ดขาด ไม่งั้นคุณแม่เลิกไม่ได้สักทีนะ เพราะฉะนั้นการเลิกมื้อดึกจะต้องใจแข็งจะต้องอดทน ช่วงแรกคุณพ่อคุณแม่อาจจะเหนื่อยหน่อย อดหลับอดนอนหน่อย แต่ต่อไปสบายค่ะ